ในปี 2026 ประเทศไทยได้เปิดตัวรถถังประจัญบานรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า Thunder Dragon 100 หรือ มังกรสายฟ้า 100 ซึ่งเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าทางทหารที่สำคัญของกองทัพบกไทย โดยออกแบบและพัฒนาภายในประเทศเพื่อให้เหมาะสมกับภูมิประเทศของไทย และสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ Thunder Dragon 100 ถือเป็นการผสมผสานเทคโนโลยีระดับโลกกับความต้องการเฉพาะของกองทัพไทย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากทั้งรถถังตะวันตกและตะวันออก เช่น Leopard 2A7 T90MS และ VT4 โดยมีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสภาพภูมิอากาศและภารกิจของไทยโดยเฉพาะ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Thunder Dragon 100 มีโครงสร้างที่ดุดันและทันสมัย ตัวถังทำจากเหล็กกล้าและวัสดุคอมโพสิตที่มีความแข็งแกร่งสูง สามารถทนต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและอาวุธระเบิดแสวงเครื่องได้ดีเยี่ยม มีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบ ERA รุ่นใหม่และยังเสริมด้วยระบบเกราะเชิงรุกแบบ APS หรือ Active Protection System ซึ่งสามารถตรวจจับและสกัดกั้นกระสุนต่อต้านรถถังที่พุ่งเข้ามาในระยะเวลาเสี้ยววินาที ป้อมปืนของ Thunder Dragon 100 เป็นแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะแรงสูง APF SDS กระสุนระเบิดแรงสูง HE และจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังแบบยิงจากลำกล้องได้อีกด้วย อัตราการยิงสูงสุดอยู่ที่ 8 นัดต่อนาที และระยะยิงไกลสุดถึง 4,000 เมตร ระบบควบคุมการยิงของรถถังรุ่นนี้ทันสมัยมาก ใช้ระบบ Fire Control System แบบดิจิทัลที่พัฒนาร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีของไทย มีระบบตรวจจับเป้าหมายทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์ระยะไกล ซึ่งช่วยให้ Thunder Dragon 100 สามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือในยามค่ำคืน ในส่วนของเครื่องยนต์ Thunder Dragon 100 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบชาร์จ ขนาด 1,500 แรงม้าทำให้สามารถเร่งความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งในภูมิประเทศครุขระได้อย่างมั่นคง มีระบบการสะเทือนแบบไฮโดรนิวเมติกที่ปรับระดับได้ทำให้สามารถวิ่งผ่านทางชันหุบเหว หรือแม้แต่ลุยน้ำลึกได้อย่างคล่องตัว ภายในรถถัง Thunder Dragon 100 มีการออกแบบให้สอดคล้องกับหลักสรีรศาสตร์ ทหารประจำรถสามารถทำงานได้สะดวกและปลอดภัย ระบบสื่อสารภายในและภายนอกเป็นแบบดิจิทัล รองรับการเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการรบแบบเรียลไทม์ รวมถึงระบบการรบแบบ Network Centric Warfare ที่เชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้ทันที นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเคมีชีวภาพและนิวเคลียร์ NBC Protection รวมถึงระบบดับเพลิงอัตโนมัติภายในรถอีกด้วย ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในการรบยุคใหม่ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามหลากหลายรูปแบบ Thunder Dragon 100 ยังมีระบบโดรนติดรถที่สามารถปล่อยโดรนขึ้นไปบินลาดตระเวน ตรวจจับเป้าหมายหรือใช้สำหรับช่วยเล็งยิง ซึ่งถือเป็นการเพิ่มศักยภาพในการรบโดยไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งของตัวรถถังเอง สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือ Thunder Dragon 100 ได้รับการผลิตในประเทศไทยโดยใช้โรงงานของกรมสรรพาวุธทหารบก ร่วมกับบริษัทเอกชนภายในประเทศ เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ลดการพึ่งพาต่างประเทศและยังสามารถซ่อมบำรุงหรืออัปเกรดได้เองในอนาคต ต้นทุนในการผลิต Thunder Dragon 100 อยู่ที่ประมาณ 190 ล้านบาทต่อคัน ซึ่งถือว่ามีราคาค่อนข้างคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความสามารถและเทคโนโลยีที่ได้รับ อีกทั้งยังสามารถปรับแต่งหรือเพิ่มอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ตามภารกิจที่ได้รับ เช่นการติดตั้งระบบต้านอากาศยานแบบเคลื่อนที่ หรือโมดูลอิเล็กทรอนิกส์สำหรับสงครามไซเบอร์ ในแง่ขององค์การปฏิบัติการจริง Thunder Dragon 100 ได้ผ่านการทดสอบหลายครั้งในสนามรบจำลองทั้งในภาคกลาง ภาคเหนือและภาคใต้ของไทยโดยเฉพาะในสภาพอากาศที่หลากหลาย ทั้งฤดูฝนลุยโคลนหรืออุณหภูมิสูงในฤดูร้อน และได้รับการยืนยันว่ามีความทนทานและคล่องตัวสูงกว่ารถถังแบบเก่าที่ไทยเคยใช้งาน เป้าหมายของกองทัพไทยคือการจัดหารถถัง Thunder Dragon 100 ให้ครบ 150 คันภายในปี 2030 เพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M60A3 และ Type 69II ที่ใช้งานมานาน และยังมีแผนที่จะผลักดันให้ Thunder Dragon 100 กลายเป็นสินค้าส่งออกในอนาคตโดยมองไปยังตลาดในอาเซียนแอฟริกา และตะวันออกกลาง เมื่อพูดถึงชื่อ Thunder Dragon 100 หรือ มังกรสายฟ้า นั้นไม่ใช่แค่ชื่อที่ฟังดูทรงพลังแต่ยังแสดงถึงความเร็วความดุดันและพลังในการโจมตีที่รุนแรง ซึ่งสื่อถึงยุทธวิธีการรบของไทยยุคใหม่ที่เน้นความว่องไวและการโจมตีแม่นยำ ในอนาคต Thunder Dragon 100 ยังสามารถพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มสำหรับอาวุธอื่น ๆ ได้อีกเช่นรถถังไร้คนขับ Unmanned Tank รถหุ้มเกราะติดปืนใหญ่ หรือแม้แต่ระบบยิงจรวดพิสัยไกล ซึ่งทั้งหมดนี้จะทำให้กองทัพไทยมีศักยภาพในการรบที่ทันสมัย และสามารถป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ Thunder Dragon 100 คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของประเทศไทยในเส้นทางสู่ความพึ่งพาตนเองทางด้านเทคโนโลยีทางทหาร เป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจที่คนไทยร่วมกันสร้างขึ้น เพื่ออนาคตของประเทศที่มั่นคงปลอดภัยและสง่างามบนเวทีโลก